สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ จุดกำเนิดของ Carano Chess นะครับ
The universe revolves around
โอเค พอดีวันนี้ก็เป็น combo อีก combo หนึ่งนะครับ ที่ผมใช้ไต่ rank ดีพอสมควรนะครับ ก็เป็น turn ที่เรียกได้ว่าได้ฮีโร่โกงมากๆนะครับ รอบนี้ได้เทล2ตัวเลย ทีนี้ไอ combo ที่ผมจะเล่นวันนี้นะผมจะเล่นเป็น Beast มันจะเป็น Beast Demon แล้วก็ Mage นะครับ มันจะเป็นเซตผสมนะโดยที่เราใช้เปต้าเป็นตัวเชื่อมนะครับ มันจะมีเปต้ามีเทลแล้วก็อันนี้แหละ พวกอันนี้แหละ คือ combo มันจะลงล็อกพอดีนะครับ แล้วก็เป็นเซต combo ที่ประหยัดเลยแหละ ถือว่าประหยัดนะครับ มาแบบนี้เราต้องการตัวเราก็เอาตัวนี้เชื่อมมาได้เพื่อนนี่ ตัวนี้ได้อยู่นะครับลูกนี่เนาะ เราได้ทั้ง fighter ได้ทั้ง carry นะครับ ก็เชื่อมไปก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเราลงเป็นเทล2ตัวจริงอยู่ว่ามันได้ combo pure ๆแต่ว่าอันนี้มันได้ fighter มาอย่างน้อยมันได้เกาะได้พวกอะไรแบบนี้ มาช่วยด้วยนะครับ ก็พยายามลงพวก combo ลงอะไรที่มันได้แบบหลากหลายนะครับ จะคุ้มกว่านะครับ ผมอาจจะแพ้ก็ได้ แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราค่อยไป สู้กันในช่วงของ late game เนาะ เพราะว่า เขาลง combo ดีก่อน เราก็พลาดจุดนี้ไปก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยๆหานะครับ นี่ พวก Beast พวกอะไรมาเราก็เก็บเนาะ แต่ว่าจริงๆเราดองที่ 20 เหรียญก็ได้นะรอบนี้ โอเคนี่ดองที่ 20 เหรียญนะครับ
I will see my destiny to the end.
เพราะตอนนี้กองหน้ายังไม่แข็งแกร่งแหละ มันก็เลยยื้อไม่ไหว จริงๆเทลนะมันเป็นตัวที่ตีแรงอยู่แล้วนะครับ ต้นเกมเนาะ แต่ว่า มันตัวยังไม่มาด้วยแหละ ก็แบกไปก่อนเนาะ ทีนี้มันจะต้องหาเปต้า เปต้าจะเหมาะกับ ก็คือว่าเซตนี้มันจะเป็นเซตสมดุลนะครับ อาจจะไม่ใช่เซตที่โหดที่สุด ไอ้พวก Beast Demon เทล อันนี้คือโหดที่สุดอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าทีนี้ผมจะหั่นมาเหลือBeast แค่4 แต่ถ้ากรณีของเราโชคดีเราได้บัตรก็เรียกว่าบัตรเพิ่มฮีโร่อะไรแบบนี้นี่จะครบ combo แต่กรณีของถ้าแบบ บัตรไม่ได้ปั๊บ combo ไม่ครบเราก็หั่นเป็นแบบนี้มันก็โหดเหมือนกัน แล้วก็ combo นี้มันสามารถจัดการ Beast ได้เหมือนกันนะครับ สามารถจัดการ Beast ได้สบายๆแหละ ถ้าแบบมีฮีโร่หน่อย
Only you can prevent blade fires.
นี่ไงมีตัวมาเชื่อมแล้วรอบนี้ ตัวนี้ขายทิ้งเลยก็ได้เนี่ยเพื่อนหมดตัวนี้หมดประโยชน์แล้วตอนนี้นะ นี่เนาะมันก็จะมีตัวเชื่อม combo นะครับ ตอนนี้นี่ ก็ จริงๆต้นเกมดอง 20 เหรียญก็ได้ครับ หรือไม่ก็ดอง จริงๆ Beast มันต้องดองแบบ 30 อะไรแบบนี้มันถึงจะโหดเนาะ แต่ว่าดอง 20 ก็ได้ บางทีผมก็ดอง 20 บางทีผมก็ดอง 30 นะครับ แล้วแต่โอกาสมากกว่านะครับ รอบนี้น่าจะชนะนะครับ เราเหลือตัว damage เลยนะ อ่ะโอเคครับชนะได้ก็สบาย นี่เนาะพอมีพวก อะไรนะพวก mage มาเราก็เก็บนะครับ โคมา2ตัวเลย แต่เงินมีตัวเดียวอ่ะเอาโอเคแล้วงั้นเราก็กดแค่ตัวเดียวนะครับ กดแค่ตัวเดียวนี่แหละแล้วก็รอ turn ต่อไปนะครับ ก็ดองที่30ไปก่อนเนาะหลักการมันเหมือนเดิมแหละในเรื่องของการดองดอกเบี้ยเอาเหรียญนะครับนี่เนาะเพื่อนเนาะ โอ้ item ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับใช้ได้อยู่นะ นี่ไงคลิกซิกมาแล้วคลิกซิกจะเป็นตัวเชื่อมของ mage ด้วยนะครับแล้วก็วีล่าด้วยเนาะ up level ขึ้นไปเลยนะครับ นี่ไงเปต้ามาแล้วแต่ว่าเงินไม่พอ โอเคงั้นล็อกไว้ turn ต่อไป ล็อกไว้ turn ต่อไป turn นี้อาจจะแพ้อีกก็ได้นะครับแต่ผมล็อกไว้เนาะ ตอนนี้คือตัวละครมาละทีนี้สิ่งที่เราต้องมีก็คือ item พลังงานนะครับ item พลังงานสักชิ้นหนึ่งให้มัน น่าจะสวยอยู่นะครับคริสซิกนี่คือเป็นตัวเชื่อมที่จำเป็นไงมันจะเป็น mage 3นะครับนี่มีวีล่าคริสซิกแล้วก็เปต้านะครับ mage 3ตัว ต้นเกมจะเล่นง่ายกว่าถ้าเราเล่น beast pure ๆนะครับเพราะว่าผมลองแล้วนี่ไงแต่มันก็จะแพ้พวกนอร์แมนต้นเกมนะครับทีนี้ไอ้พวกนอร์แมนนะถ้าเราได้โบคาดมาฟลอเรนติโนที่แบบโหดๆก็จะไม่มีผลนะครับ นี่กรณีของถ้าเข้ามาแบบนี้ปั๊บเราต้องเปลี่ยนรูปแบบการยืนใหม่นะครับ ผมขอ item พลังงานสักชิ้นหนึ่งแล้วกันเอาให้เปต้าชาร์จเร็วๆเคียวก็สำคัญนะเอาจริงๆเอาเคียวก่อนก็ได้อะ นี่เพื่อนทีนี้มันจะต้องยืนแบบนี้นะครับยืนแบบนี้ก็ได้ ได้หรือเปล่าวะเนี่ย แต่ยืนแบบนี้ก็เสี่ยงโดนล้วงอยู่ดีนะครับก็ไม่เป็นไรก็ต้องลองวัดดวงดูนะครับ อุ้ยจริงๆเอาตัวนี้ลงไปผมก็ลืมเอาคริสซิกลงไป เราจะได้ mage 3แต่ยืนแบบนี้มันก็เสี่ยงโดนมาลอสนี่แหละมาลอสช็อคมาก็เจ็บอยู่ดีนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรก็คือจุดประสงค์คือผมต้องการให้มันแบกต้นเกมไปให้มันได้อันนี้ไงโอเค เดี๋ยวรอบต่อไปขึ้นเลเวล6ได้พอดีเป็นคริสซิกลงไปเราจะได้เป็น3 mage นะครับ3 mage แต่รอบนี้ผมทำเป็นตัวนี้ไงเป็น2 carry นะครับได้อยู่เห็นไหมดึงขาที่1ลงมาได้นะครับ วางนี้เนาะผมจะวางประมาณนี้เวลาพวกมันที่มันสลับตำแหน่งมันจะสลับตัวด้านข้างเรานะครับ ก็รอเปต้าชาร์จยิงแค่นั้นแหละ
Only you can prevent glade fires.
แต่วางแบบนี้ก็เวลาโดนมาลอสช็อคมาก็เสี่ยงอยู่ดีมันเสี่ยงเนาะแต่ว่ามันจะกันพวกนี้นี่พวกอะไรแบบนี้สลับตำแหน่งนะครับ แต่กันไม่ได้ 100% นะเพราะว่าโหมดนี้บางทีเขาแก้ทางเฉพาะตัวเราได้ไง
Only you can prevent
โอ้โหเจอคนนี้จริงด้วยสลับอีกแล้ว อันนี้ไงเห็นป่ะมันจะสลับไปด้านข้างนะครับ อย่างนั้นก็ขอให้ฆ่าเขาสัก2ตัวก็ยังดีนะครับ อ๋อนี่ไงเห็นป่ะโดนแนวตรงพอดีนะครับนี่ อันนี้คือหาย พอดีนะครับก็ จบไปนะ นี่ไงเคสมาด้วย มันแทนได้ตัวเดียว เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเร่ง speed ขึ้น mage ก็จำเป็นเนาะเราให้ buff เปต้าให้ mage มันตีแรงๆนี่ไงได้ตัวแล้วรอบนี้เก็บอย่างเดียว ผมเก็บหมดเดี๋ยวรอดูตัวนี้ก่อนถ้าชนะเราเงินมันจะดีดหนึ่งเราก็ไม่ต้องขายแต่ถ้าแพ้เราก็ขายตัวนี้ทิ้ง
Prevent glade fires.
แต่ตอนนี้ข้อดีคือผมได้เทลนัส2ดาวแล้วไง อาจจะแพ้ก็ได้นี่ไงเห็นไหมเปต้าชาร์จยิงได้สักรอบหนึ่งก็โอเคแล้วแหละ ผมว่าชนะได้นะ นี่ไงโอเคเห็นไหมเงินเราก็ดีดนะครับดีดมา1เหรียญ นี่ไงเห็นว่าตัวมาเราก็เก็บ ฟลอเรนติโน่นี้ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้เพราะว่าตอนนี้ตัวเรามันมา combo ประมาณนี้แหละ อันนี้มีโอกาสลุ้นเปน่า3ดาวด้วยนะครับ เดี๋ยว turn ต่อไปเอาเป็นเคสลงไปนะครับจะได้เป็น4 beast ด้วยก็พอดีแหละก็เล่นประมาณนี้แหละ ถ้าเปน่าไม่ได้3ดาวเราจะเล่นเราก็จะเปลี่ยนจาก เปน่าเป็น อะไรนะ บันดัมแทนนะครับ คิวก็อตก็ได้แต่ว่าเอาบันดัมมันก็จะได้เลือดเยอะกว่าเพราะว่าเราเล่นฮีโร่เหรียญเยอะไปเลย เฟนิกซ์จำเป็นต้องเก็บไว้เพราะว่าเอามาเชื่อม combo ตรงนี้แหละ ถึงปะเนี่ย ถึงพอดี เอาให้ตัวนี้ก็ได้อะไม่ก็ไม่เป็นไรเปต้าให้มันเก็บพลังมานาสักหน่อย จริงๆจะกดก็กดได้นะ แต่ว่าไม่เป็นไร ตัวนี้ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ก็นี่แหละรอให้เปต้ามันชาร์จสักหน่อยยิงนะครับ นี่เทลก็แบกได้นะตอนนี้ก็คือเทลเรา ตอนนี้เราสบายตรงที่เทลผม2ดาวไง น่าจะไหวนะครับ เจอกับคนนี้ตอนนี้ใช่ปะนี่เขาก็ไม่มี item mana เหมือนกันต้นเกม นี่ก็รอเปต้าชาร์จเต็ม max เนาะ นี่ไงโดน2ตัว โดน2ตัวก็เรียบร้อยเทลยิงต่อนะครับ แต่ว่าเคสแปลงร่างได้พอดี item ไม่มา เอาชิ้นนี้ก็ได้อะไม่เป็นไรได้อยู่นะครับ buff เทลไปก่อนต้นเกม คือแบบนี้มันก็แบบลงตัวอีกแบบหนึ่งนะเทลอย่างน้อยมันมี CC แล้วก็มี damage ช่วยนะครับ อันนี้พอตัวไม่มาปั๊บก็แนะนำว่าเร่ง speed ขึ้นไปเลยนะครับ เร่ง speed ของเลเวลขึ้นไปเลย แบบนี้จะเล่นง่ายกว่านะครับ นี่ damage หลักๆเรามีแค่2ตัวแค่นั้นแหละเปต้ากับ เทลนะวีล่านี่คือเอามา combo มาครบก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มี item ไม่มีอะไรให้มันไง เรารอเป็นโวคาดนู่นแหละครับ เห็นไหมนี่ เปต้าชาร์จสักหน่อยก็โอเคแหละยิงได้นี่ตอนนี้ก็จบแล้วเห็นไหมนี่เขาไม่มีตัว damage แล้วนะครับ ถ้า combo มันมาครบๆเราก็จะเล่นง่ายแบบนี้แหละครับเล่นง่าย นี่ไงวีล่ามาเราก็เก็บนะครับ ผมจะใช้วิธีการกดสุ่มแค่1รอบพอปุ๊บนี่ไงบันดัมมาก็เก็บไว้ก่อน ก็มาลุ้นว่าเปน่าจะ3ดาวไหมถ้าเปน่าไม่3ดาวเราก็เปลี่ยนตัวนี้ลงไปแทนนี่ไง เปลี่ยนลงมาแทนตัวนี้หรือไม่ก็อาจจะซื้อไว้ก่อนเนาะเผื่อมันได้เขาเรียกว่าแหวนเพิ่มฮีโร่เราก็จะได้เพิ่มเป็น10ตัวพอดี11ตัวพอดีนะครับอันนี้คือรวมตัวทำ bug ด้วยนะ มันก็จะเป็น10ถ้าทำ10ตัวปั๊บ เซต beast มันจะได้แค่4นะครับแต่ว่าเราก็ลงเป็น demon 3เหมือนเดิม ก็คือ late game จะต้องมีโวคาดนะมาช่วยนะครับ โหรอบนี้ ดีนะ เปต้าชาร์จได้พอดีครับนี่ ใช่ปะ ก็เรียบร้อยครับนี่ เปต้าอาจจะเหมือนว่าดาวเดียวไม่โหดแต่จริงๆคือเวลามันชาร์จเต็ม max อยู่ที่ 2,400 นะครับ 2,400 วีล่าก็ไม่เป็นไร มันตีเป็น true damage ที่ 900 มันก็ยังแรงไม่เท่าเปต้าไง
Only you can prevent glade fires.
เห็นปะผมก็พยายามแบบดูชั่งน้ำหนักเอาก่อนนะครับ กดซูมมาตัวไม่มาก็ไม่เป็นไรแล้วก็กด up level ขึ้นไปนะครับ นี่ไม่เงินไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ใช้เท่านี้ก่อน เห็นไหมถ้าเงินมันไม่ถึงเราก็ใช้ตามนี้ไปก่อนนะครับ ปรับแผนเอาเรื่อยๆนะครับ ปรับแผนเรื่อยๆ
You can prevent glade fires.
นี่เห็นไหมเขาก็จะสลับมาด้านข้าง พวกฟลอเรนติโนอะไรแบบนี้คือเราใช้แผนนี้ในการแก้ทางได้นะครับ ต้นเกม เพราะว่าฟลอเรนติโนมันจะแบบชนะ Beast ต้นเกมได้ไง ตัวต่อไปก็เอาเป็น ตัวนี้ลงไปยืน2ตัวก่อนก็ได้เพื่อน เปน่ายืนไป2ก่อนนะครับ แผนนี้ก็คือผมจะเอาพวกโทแท้งตัวอะไรยืนเรียงกันยาวๆเลยเนาะ แล้วก็มันจะมีตัวมุมด้านข้าง2ตัว เซฟิล่ามาพอดีนะครับ ตอนนี้ขึ้นไปก่อน
I am Magic pervades everything.
กดซูมหนึ่งรอบ ชึบ คลิกซิกได้พอดี โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็เร่ง speed level ขึ้นไปเลยนะครับ เหลือแค่ ตอนนี้ก็เหลือโวคาดกับมารอนี่แหละที่ผมยังไม่ได้ แล้วก็ดีเล็กนะครับ 3 ตัวนะครับ ก็จะครบเซต combo พอดี เห็นปะอันนี้ก็คือ Beast ตอนนี้คือขาดคิวก็อตถ้าคิวก็อตไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับ เราเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะ หรือถ้าว่า Beast เราไม่เล่นก็ได้ เราอาจจะเล่น เราก็อาจจะสลับเป็น support ก็ได้นะครับนี่ support เนาะ เปน่ากับ เซฟิล่านะครับเนี่ย item เทพมาด้วย ชึบไงตัวไม่มาใช่ไหมเราก็เร่ง speed ขึ้นไปนะครับ ทีนี้ผมก็สลับ item ให้ตัวอื่นนะ ก็ขึ้นมาให้ตัวนี้ก็ได้อะ แล้วก็สมุดเขียวมาให้ที่เทลเหมือนเดิมนี่ก็เห็นปะ item คือเทพนะนี่เป็น item ที่รอโวนี่ โวขาดมี item ครบแล้วนะครับ ถ้าตัวมาบ้านี่ทอย สมุดเขียวแล้วก็ เขียวนะครับนี่สามชิ้นนี่คือ item ให้โวขาดแบบ god เลยแหละ หรือจะแบ่งให้มาลอสด้วยก็ได้นะครับ มันเล่นได้หลากหลายนะครับ
Pervades everything.
เนี่ยโอนเทมาแอดล้วง รอบนี้อาจจะแพ้นะเพื่อนเห็นปะเปต้ามาเปต้ามันเป็นตัวทำลายทุก combo นะครับ ฉีกทุกกฎนะ เนี่ยถ้าว่าเป็นพวก assassin ล้วงมาแบบนี้ มีวิธีเดียวที่เราจะแก้ทางเขาได้ก็คือโวขาดนะครับ เราก็หา item พลังงานมาเลย เพราะว่าเผ่าของกันเนอร์ผมไม่ได้เล่นนะครับ เมื่อไม่ได้เล่นผมก็ข้ามไป จริงๆ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเอาไหม
How may I help you?
เราก็เร่ง speed ขึ้นไปก่อนเดี๋ยว ย้ายเคสมาไว้ตรงกลางแบบนี้ นี่เนาะ buff เคสนะครับ นี่ไอเฟนนิกเห็นไหมผมก็ยังไม่ได้2ดาวเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะ มันไม่ใช่ตัว damage สำคัญอยู่แล้ว มันเป็นตัวแค่เชื่อม combo นะครับ โห รอบนี้เปต้ายิงโดนแค่ตัวเดียวเพื่อน ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ว่าเคสยังอยู่นะ นี่ เห็นปะเคสยังอยู่ เทลยังอยู่ก็สบายแล้ว แผนนี้จะเล่นง่ายกว่า Beast Demon เทลนะครับ แต่ว่าจะโหดไม่เท่าแค่นั้นแหละ จะโหดไม่เท่าแต่ว่าเล่นง่ายกว่า อ่ะ ตัวนี้ครบแล้วแล้วก็ออก กดซูมหนึ่งรอบ ชึบ นี่เทลมา เทลมา เปน่าอาจจะไม่ได้3ดาว ผมดูแล้ว แล้วสล็อตมันไม่เหลือนะ อ่ะ แนะนำเอาเป็นเทลดีกว่า
The universe unfolds.
เปน่าคงไม่ทำแล้วแหละ3ดาว มันก็เป็น Beast จริงๆผมว่าลงแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ buff damage ไปเลยเนาะ นี่
Can you handle this?
วีล่า เลือดมันก็เยอะอยู่แล้วนะครับ เยอะ แต่บ้านนี้เยอะกว่าตัวนี้แล้วก็ damage เยอะกว่านะครับ ตีเป็น true damage
Prevent glade fires.
นี่เทลมี stun นะครับ ตอนนี้เห็นว่านี่มันจะข้อเสียตรงนี้แหละ เวลาเราเจอพวก ดูสิเขาแบบ combo ได้เปรียบผมนะครับนี่เขาเจอตัวดีกว่านะ ถ้าผมยังไม่ได้โบขาดยังไงผมก็แพ้เขาครับนี่แพ้แน่นอน เขาเป็น3 demon แล้วไงตอนนี้นี่ไง นี่นะครับนี่เห็นปะเขามี3 demon ด้วย ก็ต้องยอมนะครับ ยอม สมุดเขียวด้วยนะครับ นี่ไงตัวครบแล้ว
Water is
This is the source. 'Tis time for feature lights is
Aim. Fire. You I will see my
อ่ะโอเค ก็เดี๋ยว โวขาดค่อยลงก็ได้นะครับโวขาดรอไปก่อน
Fire.
นี่นะเห็นว่าตัวยังไม่มาเนาะ ไอเทมเวทมนต์ก็ไม่มีจริงๆมีไอเทมเวทมนต์ให้เปต้าสักชิ้นหนึ่งก็น่าจะโอเคนะครับ ถ้าผมเอาโวขาดลงไป buff ของ demon มันจะหายไง แต่ว่าเดี๋ยวเราลองเสี่ยงได้นะ อาจจะเอาเป็นโวขาดลงไปยอมเสีย buff demon แต่ว่ามันยืนได้ไง ตอนนี้เรายังเป็นผู้นำอยู่เราเล่นแบบนี้ก็ได้ครับ นี่ตอนนี้คือคนนี้แหละที่เรากลัวนะครับนี่
Surround me.
เห็นไหม combo คล้ายๆกันนะครับนี่เห็นปะ combo จะคล้ายๆกัน
Fire.
ผมลืมไป เอาอะไรนะ คิวก็อตแทนตัวนี้ก็ได้ เพราะว่าก็แทนตัวอื่นก็ได้ เพราะว่ามันจะได้ buff ของ Berserker นะครับ เอามา buff โบขาดอีกทีหนึ่งนะครับ
Only you can.
แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าจริงๆมันเปลี่ยนได้หลากหลายนะครับ
I will see my destiny.
My vision shall never be broken.
ตายเกิดก็ได้หรือไม่ก็ item เวทมนต์ก็ได้นะครับ เห็นว่านี่เปต้าตีไม่เข้าเลย <laughs> เบามากขนาดมี buff ของ mage นะ ที่บวกความแรง skill 40% นะครับ แต่มันก็ยังแรงไม่พอ จริงๆมีตัดเลือดสักชิ้นหนึ่งก็โอเคนะครับ หรือไม่ก็ดันเป็นสมุดเขียวอีกเล่มหนึ่งก็ได้เพื่อนโอบก็ได้นะครับ ได้หลายวิธีนะครับ นี่ตอนนี้เรายังเป็นผู้นำอยู่ เรายังพอมีพลังชีวิตแก้ไขอยู่นะครับ ก็อาจจะยังไม่ต้องลงก็ได้เพื่อน ลงมาให้มันแบบถึกๆเลย
For future strength.
เอาตัวไหนดีเพื่อน ไม่เอาแล้วกันข้ามก่อน ดีเลกมา ก่อนอื่นต้องหามาลอสตอนนี้ขาดมาลอสนะครับ ขาดมาลอสตัวเดียวไม่งั้น buff ไม่สมบูรณ์นี่
Unfolds around
turn หน้าก็จะขึ้นเลเวล9แล้วตอนนี้ น่าจะสู้ได้นะครับ รอบนี้เห็นปะนี่ไง เรียบร้อยเห็นปะครับ มันเล่นง่ายนะครับ คอมโบนี้เล่นง่ายกว่าแต่โหดโหดไม่เท่า Beast Demon Tail แบบเต็มรูปแบบนะครับ แต่ถ้า turn ที่ 27 เราฟลุกเราได้ตัวครบเราก็สามารถกลับมาเป็นคอมโบเก่าได้เหมือนเดิม แต่ว่าเรายังมีในเรื่องของเปต้าที่เป็นตัว mage เพิ่มขึ้นมา มันก็ buff วีล่าด้วยนะครับ buff เปต้าด้วย ไอเทมเวทมนต์มาเคียวได้ละเอาเป็นสมุดเขียวก็ได้เอาเป็นมงกุฎก็ได้อะอันนี้คือผมเอามาจริงๆเมื่อกี้เราอาจจะได้เคียวอีกชิ้นหนึ่งนะ แต่ว่ามันมีแล้วแหละ
Water is.
This is the source of
I will see my destiny.
the door to another
I will see my destiny to the end.
อันนี้เอาเป็น ตัวนี้มาก็ได้เพื่อน support เทล
The unfolds around.
นี่ไงเราเจอคนที่เราแพ้ทางเขาอยู่นะครับตอนนี้เพื่อนๆเห็นว่าเปต้าชาร์จทีเดียวปั๊บแนวหลังเข้าหายหมดเลย นี่มันยังมีโอกาสสู้ได้อยู่ไงตอนนี้นี่นี่เห็นป่ะเปต้าตัวเดียวเปลี่ยนชีวิตนะครับ นี่ผมเพิ่มมาเป็นชิ้นนี้นะบวกความแรง skill ขึ้นไปอีก 70% บวก buff ของ mage ด้วยก็เป็นเท่าตัวนะครับ แรงเท่าตัวตอนนี้ขาดมาลอสตัวเดียวนะเพื่อน เราต้องหามาลอส ไม่ได้วะ เปต้า ข้ามเลยแล้วกัน โหเปต้ามารัวๆแบบนี้อ่ะโอเค เปต้ามารัวมากนะครับ มาลอสมาแล้วเดี๋ยว ชึบ โบขาด ชึบโบขาดยืน ยืนมุมแบบนี้ก็ได้ เคียว นี่เนาะผมยอมเอาไอเทมออกจาก ตัวนี้หมดเลยนะครับ ล็อกไว้ก่อน อ่ะไม่เป็นไรเทลไม่ต้องเราเน้นเปต้าเลยก็ได้นะครับ เห็นไหมตอนนี้ก็คือเป็นผู้นำแล้วเล่นง่ายแล้วนะครับตอนนี้ มาลอสมาพอดีเลยก็เก็บนะครับเก็บไปเรื่อยๆนะครับชึบเนี่ยเปต้ามา2ตัวก็เก็บ เนี่ยเคสมาพอดีก็เก็บโอเคอันนี้คือครบคอมโบแล้วเนาะ ไอเทมอาจจะ โยกนิดนึงเอามาให้มาลอสก็ได้ชิ้นนี้ให้มาลอส ตอนนี้ก็คือเราจะมา buff ความถึกให้มาลอสนะครับเนาะนี่ไง เปลี่ยนมาให้ที่มาลอสเลย แล้วก็โวขาดก็คือเราเน้นให้มันเป็นตัวสุดท้ายยืนสุดท้ายอยู่แล้วแหละเพราะยังไง3 demon มันตีแรงอยู่แล้วนะครับนี่ โอ้สุดท้ายก็แพ้วะ นี่ไงเห็นปะ ถ้าเขาเป็น แบบคอมโบแบบเต็มรูปแบบยังไงเราก็แพ้นี่ไงแต่จริงๆสูสีอยู่นะเขาเล่นเป็นเซนนะครับสายเซน นี่ไงเพื่อน มีโอกาสได้อยู่นะเนี่ย อันนี้ไงเห็นป่ะเนี่ยเขาเล่นคอมโบคล้ายๆกันแต่เขาจะเป็นเซนนะครับ เขาเป็นเซน นี่ถ้าผมได้เปต้า3ดาวนี่บอกเลยว่าโหดสุดๆเลยแหละ เขาไม่มีเปต้าเนาะแต่ผมมีเปต้านะ เขาเป็นสายตีธรรมดาแต่ว่าผมสายแบบช็อคตุ้มเดียวหายนะครับ ไม่ได้เอาตัวนี้ออกนะไอ้ นี่เห็นว่ามันเศษตัวหนึ่งถ้าแบบ turn ที่27ผมได้เป็นแหวนเพิ่มมานี่แจ่มเลยนะครับ มาลอสอ่ะพอแล้วแหละเอาเท่านี้แหละหาตัวก่อน ใส่วีล่าก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ นี่เปต้ามาแล้ว ตัวนี้ช่างมันนะ มาอีกแค่ตัวเดียวนะครับเปต้า3ดาว วีล่าเหมือนกันวีล่าก็ลุ้น3ดาวนะครับนี่โวคาดิตอนนี้เปลืองสล็อตหนึ่ง เรียบร้อยนะครับยังไงก็ชนะนะครับรอบนี้เห็นปะ โอเค turn หน้าน่าจะจบนะครับถ้าเราชนะได้อีกเนาะ ตอนนี้ลุ้นเปต้า3ดาวนะโบคาทำ2ดาวกับวีล่า3ดาวก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะครับ ดู turn ที่27เผื่อได้เป็นแหวนนะครับได้เป็นแหวนก็แต่ว่าจริงๆตอนนี้ฮีโร่ผมก็ไม่มี อ่ะเราลุ้นสมุดเขียวดีกว่าหรือไม่ก็โอฟนะครับ เอาชิ้นนี้แล้วกันเอาให้เทลนะ stun บ่อยๆช่วยนะครับนี่ เอามาให้เทลช่วย stun นะครับ โอ้โหเพื่อน ยอมเลย นี่ไงได้ละโอเคคุ้มแล้วตอนนี้
The universe unfolds around
เก็บ โอ้โหเรียบร้อยเพื่อน2ตัวนี้โหดสุดๆผมว่าน่าจะจบใน
the
turn นี้แหละตอนนี้ ชาร์จเต็ม max บูมเห็นว่านี่เขาเอาฮีโร่ไปไว้ข้างๆนะครับนี่ เขาหลบเปต้าผมเนาะแต่ว่า มันก็ยังโดนอยู่ดีนะ เรียบร้อยนะครับนี่ จบแล้วผมว่าเนี่ย25แต้มมีแล้วทีนี้ฮีโร่3ดาวนะครับ4เหรียญ3ดาวแล้วก็วีล่าด้วย เป็น combo ที่แข็งแกร่งพอสมควรนะครับ combo นี้ลองหยิบนำมาเล่นกันดูได้นะครับ อ้าวเหลือ4เดี๋ยวนะผมต้องนี่ไงตัวนี้มาละ เดี๋ยวเคลื่อนฮีโร่นิดนึง นี่เนาะผมต้องการให้มันจัดการเทลเขาฝั่งนี้นะ ขยับแบบนี้ก็ได้เพื่อนนี่ ให้มันโดนปิ่มๆโดนขอบๆปิ่มๆนะครับผมกลัวแต่บางทีก็กลัวมันยิงมาฝั่งขวาก็ไม่เป็นไรนั้นได้อยู่นะครับ ไม่ได้โอเคเงินหมดแล้ว เขาน่าจะยอมมาแหละถอดใจโอ้มาลอส2ตัว2ดาว มาโอเคให้มันยิงโดนหน่อย โอ้ไม่ก็มันก็ไม่โดนอยู่ดีอ่ะอย่างน้อยเห็นว่าโดนอีกนิดเขานะครับ1ตัวขอบๆนะครับ โอเคจบพอดีนะครับ โอเคเพื่อนก็จบแล้วนะครับวันนี้เป็นคอมโบผสมนะครับ Beast Demon Mage นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคอมโบสุดโหดแบบไหนอีกวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย